สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ ขอเสียงให้เดวิดหน่อยได้ไหมครับ ดีใจจริงๆครับที่ได้เจอกันวันนี้ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเดวิด มกรพงศ์ครับ ขอเสียงให้เดวิดเบอร์ห้าหน่อยครับ ผมมีประสบการณ์ในธุรกิจมามากกว่า สิบ ปี ผมนำความรู้ความสามารถนำประสบการณ์ของผม มาสอนเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย สร้างนักเรียนสร้างนักศึกษาให้ประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ สร้างผู้ประกอบการให้สามารถขับเคลื่อนนวัตกรรม ใช้นวัตกรรมในการขายของได้ และวันนี้ผมเองได้มาเป็นนักเปลี่ยนแปลง ได้มาเป็นนักการเมือง ผมจะนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับเพิ่มคุณภาพให้กรุงเทพมหานครครับทำได้ไหมครับ วันนี้นะครับผมจะมาปราศัยเรื่อง Smart City Smart Community เมืองที่ดี ชุมชนที่ดี เราทำได้ครับด้วยเทคโนโลยีครับ วันนี้ทุกท่านสบายดีกันไหมครับ สบายดีกันนะครับ มีใครไม่สบายกันไหมครับ เวลาเราไม่สบายกันเนี่ย เราเราต้องไปหาหมอกันใช่ไหมครับ เราไปหาหมอกันตอนที่เราเป็นหนักกันหรือเปล่าครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมจะบอกว่ามีคนไทยจำนวนมากนะครับ ป่วยโดยไม่รู้ว่าตัวเองป่วยครับ และพอเวลาป่วยหนักไปหาหมอ ค่าใช้จ่ายก็แพง ค่ารักษาก็แพง ต้องรักษาตัวอีกนาน ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่อยากไปหาหมอนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองป่วยนะครับ วันนี้ผมมีทางแก้ไขครับ ด้วยเทคโนโลยีคนไทย เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อัจฉริยะขนาดพกพาน้ำหนักไม่เกิน สอง กิโลกรัมที่มีใช้จริงแล้ว ผลงานโดยนักวิจัยไทยนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่สามารถตรวจอัตราการเต้นหัวใจ ระดับน้ำตาลในเลือด ความดัน ระดับออกซิเจนอยู่ในเลือด และค่าต่างๆที่สัมพันธ์กับอายุของคนไข้ ให้พี่อสสนะครับ เป็นคนใช้ และสามารถวิเคราะห์ได้ภายใน สามสิบ วินาทีครับ ว่าพี่ๆเขาค่าที่ออกมาเนี่ยปกติหรือเปล่า ถ้าปกติก็จะมีคำแนะนำให้ในการใช้ชีวิตต่อไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าผิดปกติหรือมีความเสี่ยงขึ้นมา เครื่องตัวนี้จะบังคับวิดีโอคอลหาคุณหมอทันทีครับ แล้วคุณหมอก็จะดึงค่าดึงข้อมูลย้อนหลัง รวมถึงค่าที่เพิ่งตรวจเมื่อสักครู่นี้ ใช้ในการวิเคราะห์พิจารณาครับ แล้วในการให้คำแนะนำรักษาเบื้องต้นให้กับคนไข้ที่เพิ่งตรวจไปเมื่อสักครู่ครับ สิ่งนี้ดีอย่างไรครับ รักษาก่อนที่จะเป็นหนัก ให้คำแนะนำก่อนที่จะสาย ลดการไปโรงพยาบาลโดยไม่จำเป็น และสร้างโอกาสที่อายุยืนครับ อยากใช้ระบบแบบนี้ที่มีความสะดวกสบายในพื้นที่กันไหมครับ งานนี้นะครับเป็นของนักวิจัยไทย นักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ ที่สร้างอุปกรณ์เอง แล้วสร้างสมองสร้างดัชนีสุขภาพของคนไทยมาแล้ว ดังนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้เวลาเทียบความดัน เวลาเทียบอายุอัตราการเต้นหัวใจ เทียบกับคนไทยอยู่ด้วยกันครับ และที่เป็นน่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นวัตกรรมไทยตัวนี้นะครับได้ไปโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นในงาน World Expo มาด้วย เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยครับว่าเราสามารถสร้างเครื่องมือที่ดูแลประชาชนได้จริงครับ ขอเสียงให้นักวิจัยไทย ขอเสียงให้ผลงานคนไทยด้วยครับ นี่ยังไม่นับกับระบบส่งยาที่เริ่มโครงการไปในบางพื้นที่กันแล้วนะครับ ผู้ป่วยติดเตียง คนที่ต้องไปรับยาแต่ไม่ต้องหาหมอ ท่านต้องตื่นเช้า ท่านต้องปิดร้าน เสียเวลาไหมครับ ถ้ามีระบบส่งยานี้มาส่งถึงท่าน ท่านก็ใช้ได้ครับ เราใช้เทคโนโลยี เราใช้กระบวนการที่มีอยู่แล้วนะครับ ให้เป็นประโยชน์เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ประชากรในกรุงเทพมหานครครับ ต่อมานะครับ ผมขอพูดทางด้านเมืองที่ปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้า การข้ามทางม้าลาย เรามีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่มากมายเลยครับ ในขอเริ่มจากตรงทางเท้าข้ามถนนก่อนนะครับ ทางเท้าข้ามถนนเนี่ย ถ้าแยกไหนไม่มีคน เราใช้เซ็นเซอร์กับตัว ซี ซี ที วี จับพร้อมกันครับ ให้ลดเวลา ให้ลดระยะเวลาในการที่จะเปิดไฟคนข้ามถนน แต่แยกไหนครับ ถ้ามีคนข้ามถนนเยอะ เราใช้เทคโนโลยี LiDAR แบบจำลองสามมิติครับ ดูความหนาแน่นของคนที่กำลังรอข้าม แล้วด้วยหลัก Universal Design เราดูนะครับว่าเป็นผู้เปราะบางหรือเปล่า เป็นผู้พิการหรือเปล่า หรือนั่งวีลแชร์หรือเปล่า เราควรเพิ่มเวลาให้เขาครับ เราไม่ควรให้เขาต้องรีบมากเกินไป อาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือรีบเร่งเกินไปครับ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำได้จริงในต่างประเทศแล้วนะครับ ในเรื่องของรถติด เราสามารถใช้ เอ ไอ เราสามารถใช้กล้อง ซี ซี ที วี มาตรวจดูความหนาแน่นได้นะครับ ไม่ใช่ทำแค่แยกเดียวในกรุงเทพชั้นในนะครับ แต่เราต้องเชื่อมกรุงเทพชั้นใน กรุงเทพชั้นกลาง และกรุงเทพชั้นนอกนะครับ เพราะอย่างในสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างเยอรมนีต้องทำมากกว่าอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แยกขึ้นไป จะสามารถบรรเทารถติดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รถติดที่หายไปหมายความว่าอะไรไง ฝุ่น พี เอ็ม ก็น้อยลงด้วย เมืองที่ปลอดภัยไม่ใช่เป็นเมืองที่มีแค่ ซี ซี ที วี แต่ต้องเป็น ซี ซี ที วี นะครับ ที่เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลด้วย ไม่ว่าจะเป็นประวัติคนร้าย ประวัติผู้ต้องสงสัย หรือคนที่อยู่ในหมายจับ ทุกท่านลองคิดดูสิครับ ถ้าเรามีระบบแบบนี้ อยู่ตามสวนสาธารณะ ทางเข้าคอนโด ทางเข้าชุมชน ทางเข้าห้างสรรพสินค้า หรือในที่ชุมชนครับ เราสามารถคัดกรองได้เบื้องต้นเลยครับ เพื่อที่จะสร้างเมืองที่ปลอดภัยได้ครับ ทุกท่านครับคิดถึงกันไหมครับ ตอนช่วงนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆ ตอนก่อนที่เมืองไทยจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาต่างๆ ในทางเท้า ไม่ว่าจะเรื่องของคนเร่ร่อนนะครับ ที่มีปัญหากับทางนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวขาดความมั่นใจครับเวลามาเที่ยวประเทศไทย แต่แล้วถ้าเกิดเราทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่มีความปลอดภัย นักท่องเที่ยวมั่นใจ นักท่องเที่ยวจะมาเยอะอีกครับ คิดถึงไหมครับ ตอนที่เราค้าขายกันเปิดถึงเปิดไฟถึงเที่ยงคืนกระเป๋าตุงกันครับ คิดถึงกันไหมครับ ถ้าเราทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่ปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีได้ ต่างชาติก็จะวางใจและมาเที่ยวเยอะขึ้น เดินตามตรอกตามซอยอุดหนุนพ่อแม่พี่น้อง ซื้อของซื้ออาหารซื้อของชำร่วย เงินเข้าไว้ครับ เข้าเราหรือเปล่าครับ ดังนั้นเทคโนโลยีทำได้มากกว่านี้เลยนะครับ และนี่ครับนี่คือกรุงเทพที่เราต้องการ นี่คือสิ่งที่แนวคิดที่ตรงกับศาสตราจารย์ดรยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ นะครับ ที่อยากขับเคลื่อนกรุงเทพมหานคร เพิ่มคุณภาพชีวิตให้คนเมือง เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับชุมชน เลือกผมเข้ามาเป็นสสกทม ร่วมช่วยกันนะครับกับนายกเชนในการสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองของเทคโนโลยี สร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ สร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองแห่งโอกาสครับ เลือกเดวิดนะครับ เบอร์ห้านะครับ เลือกไหมครับ เพื่อไทยทำได้ไหมครับ เลือกเดวิดนะครับ เบอร์ห้าขอบคุณทุกท่านครับ
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกาย